ผมจะให้ดูแค่คร่าวๆว่างานคีย์บอร์ดมันยากหรือง่ายทำกันเองได้ไหมหรืองานแบบนี้ให้ช่างทำดีกว่า เราจะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดตัวเดี๋ยวดูนี้ก่อนนะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดตัวนี้ดูนี่เห็นไหมอันนี้แกะฝาหลังแล้วนะแกะซักกระจายเลยอันนี้สั่งคีย์บอร์ดมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับเป็น Predator นะครับรุ่นตามนี้เลยมาคุยถึงเรื่องคีย์บอร์ดไฟมันเป็นตัวฉลุกับตัวสกรีนมันต่างกันยังไงอันนี้สั่งมานะครับอันนี้สั่งมาเป็นคีย์บอร์ดที่นำเข้ามาแต่มีสกรีนไทยอันนี้เรียกว่าสกรีนไทยนะแต่ฉลุไทยเป็นยังไงเอาตัวอย่างก่อนตัวอย่างคือคีย์บอร์ดแบบนี้ มาดู เห็นไหม อันนี้คือเรียกว่าฉลุ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า จะเรียกกันอย่างไรแต่ที่ร้านนะครับจะเรียกว่าฉลุ เหตุผลเพราะว่าใช้คำว่าฉลุก็คือ เขาจะฉลุตัวแบ็คไลท์ ขึ้นมา ตามร่องของตัวอักษรนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับเรียกว่าสกรีน นะครับก็จะไม่มีไฟ ที่จะลอยขึ้นมาเป็นตัวอักษร เอาง่ายคือแสงไฟอะถ้าเราลองกันดีๆจะไม่มีเงา แสงขึ้นมานะครับแสงจะออกจากด้านข้างตัวสวิตช์ ตัวปุ่มด้านข้าง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบฉลุ แสงก็จะลอดตาม รูป ที่เขาฉลุไว้นะครับประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างของคีย์บอร์ดคือมันเสีย ตัวนี้ก็คีย์บอร์ดเสียเหมือนกัน เป็นคีย์บอร์ดนำเข้า อย่างโค้ดเนี่ยเป็นโค้ด US US นี่ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นโค้ดนอก เป็นโค้ดนอกที่เอา เข้ามาแล้วมาผ่านการสกรีน เห็นไหมผ่านการสกรีน อันนี้คือสกรีนเสริม นะครับก็ อย่างเช่น นำ ภาษาอังกฤษเข้ามา แล้วก็มาสกรีนภาษาไทยกินอะไรสกรีนอะไรเสริมเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าภาษาไทยเราก็ใช้แค่ประเทศเดียวเพราะฉะนั้นการที่จะมีคีย์บอร์ดขายเป็นแบบ global แบบด้านนอกเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วก็เลยเอาไทยของ US เข้ามาแล้วก็มาสกรีนอันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดเห็นไหมอันนี้ TI พานนี้ก็จะสั่งพิมพ์มาจากโรงงานเลยดูกับตัวสกรีนนี่รู้เลยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ดูได้ว่า คีย์บอร์ดนอก เอาเข้ามาสกรีนไทย หรือสกรีนไทยมาตั้งแต่โรงงานเดี๋ยวผมจะลองแกะคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดที่จะต้องแกะผ่าน ตัวฝาเห็นไหมแกะฝาหลังออกไปแล้วก็แกะบอร์ดอีกคีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างมาผมจะให้ดูแค่คร่าวๆว่างานคีย์บอร์ดอ่ะมันยากหรือง่ายนะครับทำกันเองได้ไหมหรืองานแบบนี้ให้ช่างทำดีกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมปลดไปแล้วค่อนข้างที่น่าจะประมาณ 50% เพราะว่าแบตก็ออกไปนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแค่ยกบอร์ดขึ้น โอเคอันนี้ก็เป็นพอร์ตสายแพรจอ โอเคนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการเปลี่ยน คีย์บอร์ดเนี่ยสำหรับรุ่นแบบนี้ มันง่ายหรือมันยากนะครับก็จะได้เป็นการ คิดดูว่าจะ ให้คนที่ชำนาญการทำหรือว่าจะลองทำเองมาเริ่มกันนะครับก็เริ่มจากการเอาซิงค์ออกก่อน โอเค ก็พอดีเห็นบอร์ด เราก็จะได้มีโอกาสว่าไอ้เจ้าบอร์ดตัวนี้ Predator ตัวนี้นะครับหรือว่าทรงมันเหมือนในโตเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างเขาก็จะให้ M.2 มา1ตัวนะครับกับพอร์ต Hard Disk SATA ซึ่งเป็นพอร์ตแบบนี้ พอร์ตเดิม1ตัวก็การอัปเกรดก็จะใส่แรมได้2สล็อต นะครับ DDR4 ใส่ได้2สล็อตเลย16 บวก 16เลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น ตัว M.2 เดี๋ยวเรามาดู M.2 ที่เจ้าของเครื่องนี้ใส่กันนะว่ามันเป็น M.2 ชนิดอะไร ขอแกะดูหน่อย อันนี้เป็นแบบ SATA ครับก็อย่างที่ผมเคยลงคลิปการเช็คแล้วนะครับ ว่าดู M.2 แบบไหนถึงเป็น NVMe และแบบ SATA เดี๋ยวให้ดูโอเค นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ SATA แต่ไม่รู้ว่าจริงๆจะใส่ NVMe ได้ไหมนะครับอาจจะเดี๋ยวผมไม่ถ่ายทีหลังหรืออาจจะใส่ใต้คลิปไว้ให้ว่ามันสามารถลง NVMe ได้ไปเดินหน้าแกะต่อ พอยกบอร์ดออกแล้วก็จะเห็นว่ามันยังมีซีลอยู่ที่เป็นสติกเกอร์เนาะก็ต้องลอกอันนี้คือต้องลอกออกหมดเลย แบบนี้ก็ต้องแน่นอน จอออก โอเค ได้ตัวแล้ว โอเค อันนี้ ดูแล้ว น่าจะยาก ไหมนะครับก็ลองคิดดู แต่สโคปงานนะครับก็ ต้องเอาแผ่นเหล็กนี้ออกครับแล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดเองก็จะอยู่ด้านล่างโดนทับไว้ นะครับก็ สโคปงานก็จะเป็นตามนี้ ส่วนในการที่จะซีลพลาสติกนะครับก็เลือกเป็นการใช้ ความร้อนจี้ใน หมุดพลาสติก เพื่อเก็บงาน นะให้มันแน่น ผมจะลองเงียบๆดูที่ว่าได้ไหม รู้สึกว่ามันจะอีก อันนี้มันออกง่ายเพราะว่า มันเคยผ่าน การมาออกมาแล้วรอบหนึ่ง เครื่องเคยผ่านการดึงแล้วรอบหนึ่ง นะครับก็เลย ดึงง่ายว้ายลืมน็อต เห็นไหม เอาเมาส์ออกด้วย ก็อย่างที่บอกครับว่าค่าของก็ส่วนหนึ่งนะครับค่าของที่เราดูตามอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆก็ส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะมีค่าที่เป็น ค่าแรงช่างอีกส่วนหนึ่ง นะ ที่จะต้องเสียเพิ่ม โดยที่งานมัน ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน อึ๊บ นี่ โอเค อึ๊บ ตัวนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้ไอ้ผงเนี้ย อันตรายนะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูมิเตอร์ที่เรารู้กันอยู่แล้ว ว่าถ้าโดนอย่างนี้มันช็อตใช่ไหม เรารู้กันอยู่แล้วนะ เพราะนั้นเรามาดูนี่ เห็นไหมครับ อันนี้อันตรายนะครับเพราะนั้นเวลามันยุ่ยนะครับเราต้องเก็บออกให้หมดไม่งั้นมันจะมาติดอยู่ในโซนของตัวเมนบอร์ดนะฮะมันจะติดแล้วคราวนี้มันจะเกิดปัญหาที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะงัดคีย์บอร์ดเก่าออกนะครับแล้วก็วางคีย์บอร์ดใหม่ลงไปสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอาเรื่องของคีย์บอร์ดแบบ built-in นะเราก็ได้รู้ทั้งที่ว่าตัวฉลุกับตัวสกรีนมันต่างกันยังไงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะเปลี่ยนคีย์บอร์ดแบบนี้มันยากขนาดไหนโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ